ก็ชื่นใจ ว่าเรามีนักเรียน และครูบาอาจารย์ ที่มีความรู้ความสามารถ มีประโยคเก้ามาก ที่เรียกกันว่า เป็นปีที่เรามี ที่มีผู้มีความรู้ประโยคเก้ามากที่สุด ของวัดธาตุทอง ที่เวลานี้แปดสิบกว่าปี เรามีพระที่มีทรงความรู้ ที่น่าชื่นชม ทั้งนี้ก็คือต้องขอ อนุโมทนา ผู้ที่ทำหน้าที่อุปถัมภ์ ผู้ที่ทำหน้าที่สอน แล้วก็ สำหรับผู้ที่ยังสอบไม่ได้ประโยคหกก็ประโยคเก้า ก็ขอให้กำลังใจ ขอให้พวกเราตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทั้ง บาลีและนักธรรม รวมทั้ง วิชาที่จะให้เกิดความรู้ ผมขอสนับสนุนเรื่องการเรียน การศึกษาการสอน อย่างที่สุด